สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ทริปนี้เป็นทริปของเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นทริป แฟนเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะเพื่อนๆ บังเอิญว่าลูกชายหยุดเรียนประมาณ2อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เป็นช่วงฮาโลวีนพอดี แต่ก็ยังไม่รู้ว่าแฟนจะพาไปที่ไหนนะคะเพื่อนๆ ยังไงยังไงก็เพื่อนๆตามมานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
คิมบอกหน่อยสิคิมจะไปไหน มาทางนี้สิ ไปไหน วันนี้ไปไหนกัน
Je sais pas.
ไม่มีใครรู้ว่าจะไปไหน
พอเข้ามาด้านใน Airport Surprise ค่ะเพื่อนๆ คนไม่ค่อยมี เพราะว่า มันเป็นแค่ช่วงปิดเทอมเล็กๆค่ะเพื่อน เพราะ เทอมใหญ่กรกฎาสิงหาที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่ คนจะเยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ของเด็กๆ ก็ถือว่า โอเคค่ะเพื่อนๆ คนไม่เยอะก็ไม่พลุกพล่านดีค่ะเพื่อน หลังจากเช็คอินแล้วเราก็เข้ามาด้านในค่ะเพื่อนๆ ก็อาจจะดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะเพื่อน
ผ่านการเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น ขนม ของกินอะไรประมาณ
ระหว่างที่พวกเรารอขึ้นเครื่องนะคะเพื่อน ก็ต้องหาอะไรรองท้องก่อนค่ะเพื่อนที่ Air France Lounge ค่ะเพื่อน ก็จะเป็นเฉพาะลูกค้า VIP ของ Air France ค่ะเพื่อนๆ
Air France Air France กินอะไรกันจะอะไร กินอะไร
ที่แล้วเขาก็จะมี อาหารเครื่องดื่มหลากหลายค่ะเพื่อนๆไว้บริการค่ะเพื่อน ก็จะเป็นของจุกๆจิกๆค่ะเพื่อน ได้รองท้องก่อนขึ้นเครื่องค่ะเพื่อน
แล้วเราได้กินอันนี้ นี่ ก็จะมีเค้กเขาก็จะมีเค้กขนมปังนะเพื่อน นี่เราก็ อร่อยไหมเค้กอร่อยป่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะไปไหน ไปโดยที่ไม่รู้จุดหมาย <laughs> คิมกำลังงงอ่ะลูก ป้าจะพาไปไหนวะ โอ้นี่คือ <laughs> ทางกินก็จะประมาณนี้
ด้านบนที่เพื่อนๆเห็นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆมีหลากหลายชนิดค่ะเพื่อนเหมาะสำหรับ สายดื่มแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆ แต่เราส่วนใหญ่เราจะไม่ดื่มนะคะเพื่อนเราจะดื่มเฉพาะแชมเปญหรือว่า red wine อะไรประมาณนั้นค่ะเพื่อน
ไปแล้วเพื่อน จะเป็น
ครั้งนี้เราก็หลอกถามลูกชายเราอีกค่ะเพื่อน
พิม
ได้คำตอบว่าไปอีกเกาะหนึ่งของฝรั่งเศสค่ะเพื่อนเพราะฝรั่งเศสเขามีเกาะเล็กเกาะน้อยเยอะแยะอะค่ะเพื่อนๆ แต่เราไม่ค่อย เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เกี่ยวกับเกาะค่ะเพื่อนเพราะเราเบื่อมากค่ะเพื่อนเกี่ยวกับเกาะเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้ก็อยู่เกาะไงคะเพื่อนๆ ตามมาค่ะเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ด้วยกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน เกาะฝรั่งเศสเขาก็มีสวยเยอะแยะนะคะเพื่อนตามมาค่ะ ระหว่างขึ้นเครื่องก็ฝนตกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะเพื่อนๆ
On décolle pas dans ce sens quand on va à Guadeloupe. Vraiment déconner. C'est la voie privée, hein? C'est la caravelle derrière, là. Ah oui, c'est le. Oh là-bas. Ah, d'accord. Il y a de la piscine, François. Là, regarde là-bas, au-dessus du réacteur.
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นั่งเครื่องประมาณ 45 นาทีค่ะ เกาะนี้จะเรียกว่าเกาะกัวดูลูปค่ะเพื่อนๆ เป็นเกาะของประเทศฝรั่งเศสค่ะเพื่อน การที่จะมาเที่ยวเกาะกัวดูลูปนะคะเพื่อน มาได้ทั้งทางน้ำนะคะเพื่อน ทางเรือค่ะเพื่อน แล้วก็ทางเครื่องบินค่ะเพื่อน แต่ส่วนใหญ่เราจะถนัด เราจะสะดวกทางเครื่องบินค่ะเพื่อน เพราะมันใช้เวลาน้อย ถ้าทางเรือทางน้ำก็อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงค่ะเพื่อน ช่วงรอกระเป๋าที่ airport กัวดาลูปนะคะเพื่อนใช้เวลามากค่ะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะเดินไปรอรถนะคะเพื่อน รถของบริษัทเอวิทที่เราจะเช่านะคะเพื่อน เดี๋ยวเขาจะมารับค่ะเพื่อน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะยาวไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะเพื่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ